แรกๆเราก็ไม่รู้เราเป็นคุณแม่มือใหม่เราก็ปรึกษาคุณหมอก่อนคุณหมอก็จะบอกว่าให้เราทานครบห้าหมู่นะวิตามินหรือสารอาหารต่างๆมันก็จะได้หลากหลายนะคะอย่างคุณแม่ตอนตั้งครรภ์เนี่ยออยก็จะเน้นกินปลาทะเลเพราะว่ามันก็จะมี ดี เอช เอ บำรุงร่างกายเราออยก็พยายามดูแลให้ ทุกๆด้านรอบด้านนะคะแต่ว่าเน้นที่หลักๆเลยก็คือเรื่องของสมองเลยเพราะว่าสามขวบปีแรกเนี่ยเป็นวัยที่เขาเรียนรู้และเป็นวัยที่เวลาเราสอนอะไรหรือว่าเราฝึกอะไรเขาเนี่ยเขาจะรับได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีพัฒนาการที่ค่อนข้างจะก้าวกระโดดเร็วนะคะถ้าสมมติว่าเราเตรียมเขาพร้อมเนี่ยอย่างถูกวิธีคือเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินเด็กๆเนี่ยที่แบบเป็นโรคสมาธิสั้นเยอะเพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ที่มันจะมีพวกแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่เองผู้ใหญ่ก็ดูทั้งวันในเมื่อลูกก็ต้องดูแท็บเล็ตแล้วเงี้ยเราก็มาดูเรื่องการที่บำรุงสายตาเขามีอาหารอะไรบ้างที่จะบำรุงสายตาเด็กอ่ะบางทีเขายังบอกเราไม่ได้เขาไม่เข้าใจว่าอันนี้คือสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวหรืออะไรเงี้ยเขาไม่รู้เราก็ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือการเสริมอาหารเขาให้ครบทุกหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมองเรื่องสายตาสมาธิต่างๆให้เขาเตรียมพร้อมที่จะมีพัฒนาการที่ดีต่อไปในอนาคตนี่ก็เป็นวิธีการเป็นตามสไตล์ของออยแล้วกันนะคะที่ดูแลลูกๆคือพี่ธีกับน้องพีนะคะแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมของน้องแฝดอีกคู่หนึ่งก็ถ้าคุณแม่ๆคนไหนนะคะที่เห็นว่าวิธีการของออยน่าสนใจอะไรเงี้ยก็ไม่ห่วงห้ามนะคะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ